สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เดินดูผึ้งดื่มมิ้มนะครับ มาฟุกเจอต่อนะครับผมอยู่กับพื้นเลย นี่ครับผมรังนะ เดี๋ยวคืนนี้มานะครับผม มาอุดนะ อันตรายนะครับ คนหาเห็ดหาอะไรเงี้ยนะครับผม เพราะมันอยู่พื้นเลย ถ้าใครบางคนเนี่ยไม่ได้สังเกตตัวขึ้นตัวลงนะ อันนี้ผมเห็นตัวเข้าตัวออกเนาะ มันเหมือนตัวผึ้งนั่นแหละนะครับ ก็คล้ายๆกันแต่ตัวมันใหญ่มันจะเห็นง่ายนะครับ ตัวผึ้งอะมันจะเล็ก มันจะเห็นยาก แต่เนี้ยพอบินเข้าบินลงก็เดินเข้ามาดู ถ้าคนเก็บเห็ดมาเหยียบมาอะไรเนี่ยต้องวิ่งนะครับผมห้ามอยู่ กับที่เลยนะ อันตรายนะครับผม เคยมีหลายเคสนะที่เป็นข่าวนะครับผม ไปเดี๋ยวคืนนี้เจอกันครับผม สวัสดีครับถึงที่แล้ว โอ้โห เดี๋ยวใส่คลิปก่อนเพราะว่าเผื่อมันอาจจะช็อก
เธอทำไมมันกลับหัวอย่างเงี้ย
อ๋อไม่เป็นไรกล้องมันจะพลิกมาเองเดี๋ยวไปกลับ มาสองคนกับป้าครับ ให้เด็กๆเฝ้าบ้าน วันนี้ป้าอยากมาดู ไม่รู้ว่าใครใส่ไปหรือยังนะ
เอาโทรศัพท์ไปไหม
เอา ของอยู่นี่หมดแล้วนะ อุดแล้วนะครับผม เนี่ยครับดิ้นแล้วนะครับ โอ้โห หลุดครับ โอ้ ไข่เต็มครับผม นี่ครับ เต็มครับผมไข่ เห็นไหม ไปครับผม นี่ครับผม ชั้นแรกนะครับ แล้วก็ชั้นสอง ชั้นสามอยู่ มีแค่สามชั้นนะครับผม ตัวข้างในกำลังฟักกำลังกินเลยนะฮะเนี่ย ก็พอได้กินนะครับ สามชิ้นนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอด สวัสดีครับ